สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว ผู้กำกับชื่อดังสวนกลับพิมรี่พาย ทีงี้มาโวย ใช้ความบกพร่องของรัฐทำบุญจนดัง โดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2564 จากกรณีที่คุณโทนี่ วูดซัม หรือคุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้ออกมากล่าวถึงพิมรี่พายในการเสวนาคลับเฮาส์ในช่วงมุมมองของการแก้ปัญหาโควิด ว่าควรสร้างโรงพยาบาลสนามที่เรือนจำแต่ละแห่ง เพื่อแยกผู้ป่วยออกจากผู้ไม่ป่วย โดยหากแพงก็ให้พิมรี่พายมาตั้งให้ ก่อนที่จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สืบเนื่องจากเมื่อพิมรี่พายออกมาตอบโต้กลับว่า อย่าดึงตนเข้าไปเกี่ยวข้อง อยากขายของยังอยากทำบุญอยู่ ไม่อยากไปตายต่างประเทศ จนเกิดกระแสตีกลับทำให้พิมรี่พายออกมาไลฟ์สดอีกครั้งว่า หลังจากที่โทนี่พูดถึงนั้น ของที่เตรียมไว้บริจาคที่คลองเตย ก็ถูกหน่วยงานตีกลับไป ในประเด็นนี้คุณชูเกียรติ ศักดิ์วีรกุลหรือมะเดี่ยวผู้กำกับชื่อดังของไทย ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า เห็นว่าเป็นกระแสเลยแวะเข้าไปส่องในทวิต เห็นหลายคลิปอยู่ถึงขั้นตกตะลึง ในความมั่นหน้าของนาง กับความบงแบบจ้าง PR บริษัทไหนมากู้ ใครสีดนี้จะกู่กลับ คือทั่วไปไม่ได้อะไรกับนางนะ ไม่ชอบสไตล์การนำเสนอตัวเองแบบหยาบคายนำ เพราะไม่ได้คิดว่าคนพูดจาโผงผางจะจริงใจ มากกว่าคนพูดเพราะไปสักเท่าไหร่ แล้วตอนคลิป CSR นั่นก็ปลอมมาก เคยต้องไปทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติแผ่นดิน ที่แล้วยังต้องถ่ายทอดเนียนๆไว้ พระพักตร์ไม่ให้ออกมาดูทรงพระฮาร์ดเซล แต่พรพ.บิ้วเสียจนอยากชวนสำนักนายกมาดูงาน ว่าคนปากเชี่ยอย่างลุงตู่ก็ดูดีได้ด้วยโปรดักชั่นราคาไม่แพง นางเคยมาโวยวายก่อนหน้านี้แล้วว่า อย่าเอานางไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่ฮัลโหล การที่นางเดินเกมสร้างภาพเรื่องการทำบุญของนางเหนือกว่าประสิทธิภาพของหน่วยงานรัฐ ในเวลาที่รัฐมีแต่ผลงานห่วยๆ นี่โคตรจะการเมืองเลยนะ แล้วนางก็เดินเกมนี้มาตลอดจนลุงโทนี่ เอาไปแซวแล้วก็ออกมาโวยวายเกรี้ยวกราด ฟาดไม่รู้ จนพังเละเทะ เธอใช้ความบกพร่องทางการเมืองหาผลประโยชน์สร้างชื่อให้กับตัวเอง เธอใช้คนจนสร้างภาพความบุญให้กับเธอ กำไรที่ว่าเอาไปทำบุญไม่รู้ว่าหักภาษีไปได้เท่าไหร่ แต่ก็ได้กำไรหลายต่อจากโฆษณาชวนเชื่อที่ออกมา เกมนี้คนวงการรู้กันดีมันไม่ได้ใหม่อะไร แต่เธอไปเชื่อว่า มันจริงไปหมดจนสุดท้ายกลายเป็นแหกตัวเองซะงั้นเดี๋ยวคลิปทำดีอันใหม่ออกมาคุณก็หายโกรธนี่รอดูคลิปมาอย่างใจจดใจจ่อเลยนะเนี่ยแต่ไม่ได้โกรธอะไรนางนะเพราะไม่ได้คาดหวังนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของคนเราพอรวยแล้วก็ควรจะหาอะไรใส่สมองเปิดหูเปิดตาบ้างว่าเรารวยได้เพราะอะไรการที่เราเคยจนมาก่อนคงไม่ชอบมั้งที่จะมีคนเอาความยากแค้นของเราเป็นเครื่องมือเชิดชูคุณธรรมของตัวเอง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น เห็นด้วยตั้งแต่ประโยคแรกจนประโยคสุดท้ายเลยค่ะดีใจที่ไม่เคยอินเลยเพราะไม่ชอบทั้งสไตล์และแนวคิดอะไรแบบนี้เลยค่ะ ประโยชน์ของพรพ.สำหรับเราก็คือการเทียบราคาการทำงานจริงกับรัฐบาลเท่านั้นเองไม่ได้บูชานางเป็นมหาเทวีเจ้าอะไรเลย คลิปสร้างความดี PR อะไรต่อไปอาจจะต้องเขียนบทมาดีๆกว่าเดิมนิดนึงนะคะไม่งั้นคนเขาอาจไม่อินหรืออินน้อยลงแน่ๆรู้สึกว่าทำตัวเองนะคนฉลาดคงพลิกคำพูดพวกนี้ให้ตัวเองดูบวกไปอีกเรียกติ่งมาเป็นแฟนคลับได้เยอะที่ไหนได้กลับลำแทบไม่ทันตอนนั้นตะหงิดตะหงิดแต่คิดว่าสงสัยกลัวมั้งตอนนี้รู้แล้วว่าไม่ได้เข้าใจอะไรเลยทำบุญเพราะอยากเป็นแม่พระไม่ได้เข้าใจโครงสร้างหาอะไรทั้งนั้นเกือบเสื่อมศรัทธาละแต่พอดีว่าไม่มีศรัทธามาก่อนบอกเลยว่ากระแสในทวิตเตอร์คือพังไปแล้วพิมรี่พาย พังไม่ชอบนางนานแล้วนะดูพยายามยิ่งพอเห็นไปออกเพลงทำสกู๊ปช่วยคนจนต่างๆโอ้โหยิ่งกว่ารายการแบ่งปันรอยยิ้มปลอมและเปลือกมากๆกลวงสุดๆประชาชนจวกยับโต้กลับหมอวรงค์ ปมยกย่องพิมรี่พายตอกกลับโทนี่เย้ยทักษิณคงหายหน้าไปอีกนานลั่นหมดเวลาของทักษิณจริงๆขนาดยูทูบเบอร์ชื่อดัง ยังสวนกลับอย่างแรง โดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2564 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ได้เขียนข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นถึงกรณีที่คุณทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีพูดในคลับเฮาส์ช่วงหนึ่งระบุว่า แนะนำให้รัฐบาลเร่งทำโรงพยาบาลสนาม โดยหากไม่รู้ว่าจะทำให้ดี ถูกคุ้มค่าอย่างไร ก็ให้ดูได้จากที่พิมรี่พายลงไปทำ ต่อมาถูกพิมรี่พายวิจารณ์กลับ เรียกร้องคุณทักษิณอย่าพูดถึงตนอีก เพราะถูกอำนาจมืดเล่นงาน หลังถูกไม่ได้รับความร่วมมือแล้วหลายครั้ง เวลาที่นายทักษิณกล่าวถึง นายแพทย์วรงค์ระบุว่า หมดเวลาของนายทักษิณจริงๆ การที่นายทักษิณออกมาแขวะรัฐบาล โดยอาศัยชื่อเสียงของพิมรี่พาย ยูทูบเบอร์ชื่อดังแต่ท้ายที่สุดก็โดนสวนกลับอย่างแรง อย่างตรงไปตรงมา ชนิดที่ต้องหายจากหน้าจอไปอีกนาน นายทักษิณต้องรู้ตัวได้แล้วว่า ช่วงโควิดนี้สังคมไทย เปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะดาราเซเลบ เขากล้า เขาไม่กลัว ใช้ข้อมูลใช้ความจริง บนเหตุและผล คนที่รวยจากการผูกขาดสัมปทานรัฐ คงไม่เข้าใจ การเปลี่ยนแปลงนี้ ผมดูแล้ว ไม่รู้ว่านายทักษิณจะรู้ตัวไหมว่า หมดเวลาของนายทักษิณแล้วครับ แม้ช่วงหนึ่งจะเป็นดวงอาทิตย์ แต่อาทิตย์ดวงนี้ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น สิ่งที่พิมรี่พายคนด่าน่าจะเป็นพวกรัฐบาลห่วยแตกมากกว่านะ ต่อให้ลุงโทนี่ไม่พูดหรือพูด รัฐบาลก็เพ่งเล็งพิมรี่พายอยู่แล้วไหมอะ เพราะแต่ละโครงการที่ลง YouTube มันทำให้ตอกย้ำว่ารัฐบาลทำไม่ได้เหมือนแม่ค้าออนไลน์ เหมือนแหกอกรัฐบาลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรเลย แค่สิ่งที่ลุงโทนี่พูดแค่5วิเท่านั้น ดูนะว่าพิมรี่พายแม่มหาคนดีจะตอบกลับหมอวรงค์ไหม ถ้าไม่ก็ตัดสินได้เลยนะ ว่านางเป็นจุดๆๆหนักกว่าทักษิณพูดอีกนะคราวนี้ ลดทัวร์ลงหนักกว่าเดิมไปอีก ไอ้นี่คือตัวแทนของสลิ่มเลยนะ ถ้าคนถามว่าสลิ่มมันชั่วยังไง ก็ให้ดูหน้ามันนี่แหละ เอาเป็นว่าเธอไม่กล้าสวนหมอวรงค์แน่ๆเลย วันนี้ผมจะนั่งรอดูไลฟ์ของพิมรี่พายว่าจะตอบกลับหมอคนดีคนนี้อีกไหม ปูเสื่อนอนรอแล้วครับ อ้าวมาแล้วหรอคนดีสีสังคมหมอวรงค์โจมตีจำนำข้าวที่บ้านกินข้าวของคนไทยผลิต หรือซื้อข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านมากินคะ ได้ข่าวว่าชมข้าวประเทศเพื่อนบ้านดีมีคุณภาพ ราคาถูกกว่าข้าวชาวนาไทยซะอีกนะ คนที่รอน่าจะเป็นรัฐบาลหรือเปล่าคะ เพราะพิมรี่พายเขาเก่งและทำได้ดีเกินหน้าเกินตา โทนี่เขาไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว เข้าใจอะไรผิดไหมเอ่ย เขาสุขสบายอยู่ที่อื่นค่ะ ไม่ได้ทุกข์ระทมเพราะระบบห่วยๆ คนบริหารโง่ๆนะจ๊ะ รอดูคุณหมอโดนตอกกลับนะคะ เพราะเขาบอกไม่ชอบให้ใครพูดถึง ไม่อยากเป็นเครื่องมือของใคร นี่แหละที่เขาเรียกว่าโหนกระแสที่แท้จริง สันดานชั่วๆต้องยกให้เขาละวรงค์คนไร้ค่า ไร้ราคาคนนี้ หมอวรงค์แกน่าสงสารนะ เป็นสสมาหลายปีแต่คนในพื้นที่ก็ไม่เอาแก สอบตกสสในถิ่นอิทธิพลของตัวเองไม่รู้จะอับอายยังไงอีก รัฐบาลก็ไม่ให้ตำแหน่งอะไรในการเมืองเลย ชีวิตเลื่อนลอย ตีอกชกลมอย่างคนขี้แพ้อยู่ทุกวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี